วัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกนะคะอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆวันนี้หนูก็ได้พระบ้านมา1ชุดนะคะห่างหายไปนานเลยนะคะพี่ๆเนื่องจากหาพระไม่ค่อยได้นะหนูก็หามาเรื่อยๆนะคะจนเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะคะจนมาได้1 EP นะคะพี่ๆ นี่นะคะวันนี้ก็ได้พระสวยๆมาเลยทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆนี่ได้มาประมาณ20กว่าองค์นะคะพี่ๆ โอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะไปชมรายการที่1รายการแรกเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะอย่างแรกนะคะต้องฝากติดตามช่องด้วยนะคะพี่ๆช่องสาวน้อยพระเครื่องนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะโทรสามารถติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆ0993670806นะคะ ID Line นะคะ0631308002นะคะมีส่งฟรีนะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆไม่ต้องเสียค่าส่งนะที่สำคัญนะคะฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเวลาหนูลงคลิปใหม่ๆนะคะจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์พี่ๆนะจะได้ทันนะคะพี่ๆ โอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะไปชมรายการที่1รายการแรกเลยนะคะ รายการที่1เลยนะคะรายการที่1นี่นะคะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูนะคะใกล้ๆนะคะถ้าเกิดหนูส่องกล้องให้ดูไม่ชัดยังไงนะคะทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆหรือโทรสายตรงมาได้เลยนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะพี่ๆกลัวปิดไม่ทันยังไงนะคะโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆนี่ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะคะพี่ๆ นี่นะคะผิวดีๆเลยนะคะพี่ๆผิวอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ เผื่อเป็นสายของพี่ๆชอบนะคะรับไปบูชาได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะรับไปคล้องคอได้เลยนะคะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ถ้าไม่ชัดยังไงนะคะทักไลน์มาได้เลยนะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ นะคะขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ รายการนี้นะคะหนูขอเปิด400บาทนะคะชอบยังไงทักมาต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆชอบยังไงทักมาก่อนได้เลยนะคะพี่ๆนี่นะช้าไม่อาจจะไม่ทันนะคะพี่ๆชอบทักมาก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่2นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูรอบๆนะคะ นี่เก่าๆเลยนะ นี่นะคะ ให้ดูผิวนะคะพี่ๆนี่ ผิวแบบนี้เลยนะคะพี่ๆกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะพี่ๆแต่องค์จริงสวยแน่นอนนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดไว้500 บาทนะชอบยังไงทักมาก่อนได้เลยนะคะพี่ต่อรองราคาได้เลยนะต่อรองราคาได้เลยนะคะถ้าเกิดแพงไปยังไงนะคะพี่ นี่นะคะ ขอแค่ทักมาก่อนนะคะพี่พูดคุยกันก่อนนะ ต่อไปนะคะรายการที่3นะนี่นะคะรายการที่3เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่ๆนี่ให้ดูผิวนะ ผิวอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ นี่นะคะ นี่นะ ไม่ชัดยังไงทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อความแน่ใจนะคะพี่ๆนี่ ขอดูรูปภาพกันได้เลยนะ สวยๆนะคะพี่นี่ ผิวแบบนี้เลยนะ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดไว้400 บาทนะเปิดไว้400 บาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะต่อรองราคาได้นะคะพี่ๆขอแค่ต่อรองราคาได้นะต่อรองราคาได้เลยนะเปิดแพงไปยังไงนะคะพี่ๆ หนูต่อรองราคาได้นะคะและยิ่งรับหลายองค์หนูยิ่งแถมให้นะคะพี่ๆลูกค้าเก่าจะรู้เลยนะคะพี่ๆนี่ การต่อไปนะคะรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เก่าๆนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะ นี่เผื่อเป็นสายของพี่ๆนะคะให้ดูผิวแบบผิวเก่ามากๆนะคะพี่ๆ นี่นะคะ นี่เก่าๆสวยเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะเปิดไว้400 บาทนะคะพี่เปิดไว้400 บาทนะชอบยังไงทักกันมาได้เลยนะคะต่อรองราคาได้นะคะทุกองค์เลยนะคะพี่ นี่นะคะ การต่อไปนะคะรายการที่5นะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูรอบๆนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ ให้ดูความเก่านะคะพี่เผื่อเป็นสายของพี่ๆนะชอบยังไงนะคะรับไปบูชาได้เลยนะ นี่นะคะ นี่ ไม่ชัดยังไงขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่มือหนูอาจจะสั่นๆหน่อยนะ หรือไม่แสงไฟก็อาจจะสว่างไปนะคะ ขอดูรูปภาพนะคะได้เลยนะเพิ่มเติม เดี๋ยวหนูส่งให้ทุกมุมเลยนะคะพี่ นี่นะ นี่แต่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนชอบหรือเป็นสายของพี่ที่เล่นอยู่นะนี่ นะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้500 บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้500 บาทนะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะพี่ๆต่อรองราคาได้ทุกองค์เลยนะคะพี่ๆขอแค่ทักมาก่อนนะ ต่อไปนะคะรายการที่6นะคะพี่ๆเป็นพระกิ่งวัดปราสาทนะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆนี่นะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่เก่าๆเลยนะทุกองค์หนูคัดมาแล้วนะคะพี่ๆเป็นพระบ้านนะคะ นี่ ได้มาพอสมควรก็เลยเอามาไลฟ์ให้พี่ๆดูนะคะเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะเพราะหาพระไม่ได้นะคะพระบ้านหายากมากนะคะพี่ๆนี่นะ นี่ให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆผิวแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะรายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้300 บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้300 บาทนะคะ นี่นะชอบยังไงก็ทักมาได้เลยนะคะพี่ๆต่อไปนะคะรายการที่7เป็นปิดตาวัดหนังนะคะพี่ๆนี่ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆดูด้านหลังนะคะ นี่ องค์เล็กๆนะคะพี่ๆให้ลูกหลานคล้องได้นะ นี่เผื่อเป็นสายของพี่ๆเล่นนะคะ รับไปบูชาได้เลยนะเผื่อเป็นพระแถวบ้านพี่ๆนะคะ นี่นะ องค์เล็กๆนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้300บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้300บาทนะคะพี่ๆท่านไหนชอบนะคะทักมาได้เลยนะคะหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆขอแค่จำรายการองค์นะคะองค์ที่เท่าไหร่นะคะแล้วบอกหนูได้เลยนะ นี่นะคะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่8นะคะพี่ๆนี่ รายการที่8นะคะเป็นสมเด็จหน้าจั่วนะคะพี่ๆนี่ วัดปฐมเจดีย์ปี13นะคะ นี่ให้ดูผิวนะคะ นี่ผิวเหลืองๆมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เก่าๆเลยนะพี่ๆท่านไหนชอบหรือเป็นสายของพี่ๆอยู่นะนี่อย่าพลาดเลยนะคะองค์นี้นะ ให้ดูเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูผิวนะคะผิวจะชัดเลยนะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้400บาทนะเปิดไว้400บาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะต่อรองราคาได้เลยนะพี่ๆนี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ ผิวมันๆเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่9นะคะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะคะพี่ๆนี่ให้ดูผิวนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่เก่าจริงนะคะ มันๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ นี่ให้ดูผิวใกล้ๆนะคะ ผิวมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ ชอบสมเด็จยังไงทักมาได้เลยนะคะอย่าพลาดนะคะพี่ๆ ถ้าเกิดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้300บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้300บาทนะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่10นะคะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะหลังแบบนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะ เปิดไว้500 บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะคะ ต่อรองราคาได้นะคะ พี่ๆชอบยังไงทักมาก่อนได้นะคะ พี่ๆนี่นะ การต่อไปนะคะ รายการที่11นะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะ ผิวมันๆเลยนะคะพี่ๆเหลืองๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูความเก่าให้ดูผิวนะ นี่ นะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้300 บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้300 บาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะ รายการที่12เป็นพระลีลาเนื้อดินเม็ดขนุนนะคะพี่ๆนี่นะคะ ดูผิวนะคะ มันๆเลยนะคะพี่ๆผิวนี่ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้คือแบบสวยมากเก่ามากนะคะพี่ๆนี่มันๆผิวมันๆเลยนะคะ นี่ให้ดูผิวนะคะพี่มันๆเลยนะ นี่นะคะ คือองค์นี้แบบห้ามพลาดเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ องค์นี้หนูขออนุญาตเปิดไว้500 บาทนะคะ เปิดไว้500 บาทนะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยต่อรองราคาได้เลยนะ แต่สวยมากๆนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่ ผิวมันๆเลยนะคะ การต่อไปนะคะ รายการที่13เป็นหลวงปู่ทวดวัดไซนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ นี่นะผิวแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะหนูเปิดไว้ <coughs> 300 บาทนะคะพี่เปิดไว้300 บาทนะคะ นี่ อันต่อไปนะคะรายการที่14อันนี้เป็นเครื่องรางนะคะอันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเครื่องรางนะ นี่นะคะอุ้ย นี่นะคะ นี่เก่าๆเลยนะคะเก่ามากๆนะคะพี่นี่นะคะรายการที่14นี่คือเก่ามากนะ ให้ดูความเก่านะคะพี่นี่ แต่หนูไม่ทราบที่นะคะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูเปิดไว้500 บาทนะพี่เปิดไว้500 บาทนะคะ นี่แต่เก่ามากๆนะคะพี่ พี่ท่านไหนรู้นะคะนี่หรือชอบยังไงนะคะทักมาได้เลยนะคะเอาไปบูชาต่อได้เลยนะ นี่นะคะ การต่อไปนะคะรายการที่15นะคะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมอยู่ในกรอบอยู่ในเลี่ยมนะคะเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะพี่นี่ ผิวมันๆสวยๆเลยนะคะพี่ ให้ดูกันที่ใกล้นะคะอาจจะส่องไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าอยู่แบบ ในเลี่ยมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแสงมันสะท้อนนะคะพี่ แต่บอกเลยนะคะสวยมากนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่ สวยเลยนะคะพี่ นี่นะคะรายการนี้นะคะหนูขอเปิดไว้500 บาทนะนี่ผิวสวยๆเลยนะคะพี่500 บาทนะคะชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะปิดไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะทำไม่ทันกันนะคะพี่ ให้โทรมาก่อนได้นะคะโทรมาก่อนได้เลยนะถ้าเกิดกลัวไม่ทันนะคะพี่ นี่นะ ต่อไปนะคะ รายการที่16นะคะ เป็นครูบานะคะ เป็นเหรียญของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ ถ้าเกิดหนูพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพ.ศ. 2482นะ นี่นะคะ นี่นะคะ เหรียญข้างล่างนะคะ หนูเปิดเหรียญละ300ทุกองค์เลยนะคะพี่ๆ เอาเหรียญละ300ทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูผิวนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆเก่าๆนะคะ ผิวเดิมๆนะคะพี่ๆอย่างนี้เลยนะ นี่300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่17นะคะ นี่เป็นพระครูบัวนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่วัดบางเป้งนะคะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ เหรียญละ300ทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนี่ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามา ใส่อันนี้ไว้นะคะพี่ๆนี่นะ อันนี้300 บาทนะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ผิวเดิมๆนะคะพี่ๆนี่นะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่8 18นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมานะคะ เป็นหลังหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆนี่ให้ดูนะคะ ผิวแบบนี้นะคะ เหรียญเดิมๆเลยนะคะพี่ๆนี่พระอาจารย์บุญมานะ นี่นะคะ เป็นด้านหลังหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆนี่นะคะ <coughs> หนูเปิดไว้เหรียญละ300นะคะ นี่นะคะเหรียญละ300 บาทเลยนะคะพี่ๆชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะ หรือขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ชัดยังไงนะคะ นี่ นี่นะคะพ.ศ. 2512นะคะพี่ๆนี่นะคะ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ ที่19นะคะ เป็นหลวงปู่คำมีนะคะ นี่ให้ดูนะคะ เหรียญเดิมๆนะคะพี่ พ.ศ. 25นะคะ2521นะคะพี่ๆนี่นะ300 บาทนะคะ นี่ เดิมๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ เก่าแล้วนะคะพี่ๆเหรียญเก่ามากนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะรายการที่20นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออู๋นะคะนี่300 บาทนะคะพี่ๆนี่นะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ นี่นะ300 บาทนะคะพี่ๆ ชอบยังไงทักมาได้เลยนะคะ นี่นะ พี่นี้ก็จบแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หนูด้วยนะคะกดไลค์กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะที่สำคัญเลยนะคะพี่ๆฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆ แล้วที่สำคัญนะคะจะได้หนูลงคลิปใหม่นะคะจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์พี่ๆนะ จะได้ทันๆนะคะพี่ๆจะได้ทันนะจะได้ทันทุกคลิปเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ID Line เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะมีบริการ เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะส่งให้ฟรีนะคะไม่บวกค่าส่งไม่เพิ่มค่าส่งนะจะส่งให้ฟรีไปเลยนะคะพี่ๆEP นี้ก็จบแล้วนะคะเจอกัน EP ต่อไปค่ะสวัสดี